สวัสดีครับผมก็จะมาเล่าอาบาเรนเจอร์ตอนที่ 23 ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าคลื่นพิฆาตป่วนเมืองจากความเดิมตอนที่แล้ว ซึ่งตอนนี้เส้นตายนั้นเหลืออีก1วันอาบักเรสกับทุกคนนั้นก็ไปห้ามทั้งสองไว้ และวงนี้นั้นก็ยังฉายอยู่ แต่ว่าเด็กทั้งสองคนนั้นก็หลับไป ตัดภาพมาที่ยานเดวิเลียน ทั้งสองก็ถูกลงโทษ และดูเหมือนว่าจะมีแผนการอะไรบางอย่าง ตัดภาพมาที่อาบักเรคิเลอร์ถ้าทั้งสองยอมเป็นลูกน้องด้วยก็จะปล่อยตัวไป แต่ว่าทั้งสองนั้นก็ไม่ยอมไงและดักกันไนก็บอกว่าโลกใบนี้นั้นมันโหดร้ายกว่าที่คิด ตัดภาพมาที่ทั้งสี่ที่รีบกลับมายังบ้านพร้อมทั้งเห็นสภาพที่เล็กตุ่มเป๊ะและนี่ก็เป็นฝีมือของไมจังอาบักเรนั้นก็ได้แต่โทษตัวเอง แต่ว่าตอนนี้นั้นต้องมาคิดแผนรับมือกับศัตรูดีกว่าอาบักรูนั้นก็ได้ไปเช็ดน้ำตาเข้า แต่ว่ามันนั้นคือทรีน้อย และวงนี้ก็กำลังอัดเพลงอยู่ แล้วอาบักเยโลกับอาบักรูก็วิเคราะห์คือเอาง่ายๆเลยนะ มันส่งร่างแบ่งเข้ามาในตาของพวกเด็กๆที่ดูอยู่ และมันอยู่ในตาของผู้ชมหลายล้านคน ตัดภาพมาที่ฝั่งดักไนที่ปาเป้า และดักไนนั้นก็ไม่เคยเชื่อใจใครสักคนทั้งเมื่อก่อนตอนนี้และต่อไป ซึ่งที่ดักไนทำไปเพราะต้องการความตื่นเต้น ในฝั่งของอาพาเรนเจอร์อาบาเยโลนั้นได้ทำการหาสัญญาณของทรีน้อย และตัวจริงมันก็ส่งคลื่นสัญญาณอยู่ ทั้งสี่ก็ไปดักไนก็โผล่มา แล้วทั้งสี่ก็แปลงร่าง พร้อมกับโดนโจมตีอย่างหนักหน่วง และทั้งสองก็สู้กันดักไนก็บอกไปว่าข้างหน้านั้นมีความสิ้นหวังรออยู่ดักไนก็จากไป ทั้งสี่คนก็มา และดูเหมือนว่าทั้งหมดนั้นจะไม่ถูกควบคุม ซึ่งทั้งหมดที่พูดไปก็แค่หลอกเท่านั้น ทั้งสี่ก็โดนจับ ซึ่งทรีนอยนั้นก็อยู่ในนี้ แล้วไอ้ผอนั้นมันก็เก็บเอาไว้ และที่ทำแบบนี้เพราะว่ามีคนดูเยอะ แต่ดูเหมือนว่าลูกสาวของผอนั้นก็เป็นไปกับเขาด้วย แล้วอาบักเรสก็เอาวันนี้ออกมา แล้วก็เจอทรีน้อย พร้อมกับอาบักเรสที่โกรธหนัก ทั้งสี่ก็แปลงร่าง แต่ว่าไอ้ทรีน้อยมันใช้ภาพโฮโลแกรมแต่ขณะเดียวกันระเบิดมันก็รุนแรงขึ้น ทั้งสองก็ล้ม ทั้งสองนั้นก็ยังเชื่ออยู่ แต่ว่าทั้งสี่นั้นก็โดนโจมตีอย่างหนักหน่วงจนจะตายให้ได้ อาสกาเลยสังเกตเห็นเสาสัญญาณ เลยโจมตีไปจนเสาพัง ภาพนั้นก็หายไป ทั้งสามก็กระหน่ำโจมตีอย่างดุเดือดเลือดพล่านพร้อมที่จะจัดการ แต่ว่าก็ถูกโจมตีสวนกลับ ทั้งสี่นั้นก็ลุกขึ้นอีกครั้ง แล้วยิงมันจนตายไปเลย และบาเรียก็ถูกคลายออก ทั้งสี่ก็หมดสติไป แต่ว่าทั้งสองนั้นก็ไม่ไหวแล้ว ดักกันไนก็มา ในขณะเดียวกันทั้งสี่ก็ฟื้น และตอนนี้เหลืออีกแค่1 นาทีเท่านั้น ทั้งสี่ก็ขี่แรปเตอร์มา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ดักกันไนก็แปลงร่าง แล้วก็จัดการ แต่ว่าทั้งสองนั้นก็ไม่ตาย คิลเลอร์โอก็มาแล้วก็ประกอบร่าง
คิลเลอโอแนคลัสโนโคดอนประกอบร่างเสร็จสมบูรณ์
เพราะว่าทั้งสองนั้นช็อกเลยใช้คลื่นเสียงปาคิโอก็มา แล้วให้ทุกคนยืนขึ้น ทั้งสามก็ออกมาแล้วก็ประกอบร่าง
ประกอบร่าง
แต่ว่าก็กากเกินไปคิลเลอร์โอก็จะจัดการแต่ว่าทรีน้อยก็โผล่มาแล้วก็โจมตีจนทั้งสองนั้นจะตายให้ได้คิลเลอร์โอเลยปิดฉาก อาบารินโอก็จัดการ คิลเลอร์โอก็จากไปพร้อมทั้งเอาสองตัวนี้ไปด้วยและตอนจบอาบาเรนก็แค้นหนักพร้อมทั้งอยากจะเชื่อในตัวคนเหมือนเดิมและดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นจะมีคนถอนตัวออกจากวงแล้วก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ bye ครับ see you again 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 again.